สวัสดีครับก็พบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube ลองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับวันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งที่ผมเข้ามาทำช่อง YouTube เป็นคลิปแรกแล้วกันของในปีนี้นะครับก็เป็นคลิปตั้งใจที่จะทำให้กับศิษย์นุยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยนะครับพระพี่เพื่อนท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยช่องแดงก็คือลองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี ตอนนี้มีสมาชิกติดตามประมาณ สองหมื่น กว่า sub แล้วก็ช่องแฟนเพจอีกช่องทางหนึ่งนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่เคยเข้ามาอยู่ในช่องแฟนเพจผมก็พิมพ์คำว่าลองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี นะครับพิมพ์คำว่าค้นหาเลยแล้วจะเจอเข้ามากดถูกใจและกดติดตามไว้ผมแจกวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อกวยนะครับแท้ทันนะครับจากย้อนยุคนะครับจากวัดโฆสิตารามก็คือรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะผมจะแจกให้นะครับนี่เลยดูไปพร้อมกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรืออะไรนะให้ให้นี่นี่นี่นะครับ พี่ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนี่เลยจะเป็นช่องแฟนเพจผมแล้วก็ช่อง YouTube แค่คุณทำตามกฎนะครับวันนี้ ผมจะแจกให้วันที่เท่าไหร่เอ่ยอ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่สิบแปดเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ทายเลขวันที่หนึ่งนะครับนับจากวันนี้เลยนะครับวันที่หนึ่งนะครับเลขท้ายสองตัววันที่หนึ่งเดือนวันที่หนึ่งเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่พี่ท่านใดที่ทายถูกนะครับสองตัวล่างนะเอาสองตัวล่างดีกว่าง่ายๆดีสองตัวล่างท่านใดที่ทายถูกนะครับอ่าแล้วกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์ด้วยก็จะได้วัตถุมงคลที่ผมจะแจกให้ก็เป็นทั้งหมดสี่รูปนี้ห้ารูปก็ได้นี่ครับนี่นี่นี่ อ่านี่ครับหนึ่งรูปนะครับจำไว้ดีนะแล้วก็นี่หนึ่งรูป แล้วก็รูปนี้ด้วยนะครับนี่เลยแล้วก็ อ่านี่ครับนี่นี่นี่แล้วก็อีกรูปหนึ่งคือรูปนี้ ทั้งหมดห้ารูปนะครับจำไว้ดีๆนะแค่ทำตามกฎคืออะไรนี่เลยช่องแฟนเพจนะครับพิมพ์ใน Google ได้เลยพิมพ์คำว่า ลองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี ก็เจอช่องแดงผมนะครับกดติดตามกดทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งอ่าพี่ๆเพื่อนจะได้พลาดคลิปผม อีกช่องทางหนึ่ง Facebook นะครับ Facebook นะฟังผมดีนะพิมพ์คำว่าลองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี กดถูกใจกดติดตามไว้ผมแจกทุกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกของทุกเดือนนะครับแล้วก็จะมีวันพุธนะครับบางทีที่ผมว่างผมก็จะลงมาแบบ ยังไงคือแบบเปิดให้ทุกคนเข้ามากดติดตามกันแล้วก็เข้ามาแชร์นะครับผมก็ให้ถ่ายเลขนะครับท่านใดที่ทายถูกผมจะจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นรูปถ่ายของพ่อกวยผมบอกแล้วเป็นย้อนยุคถึงจะเป็นย้อนยุคแต่ก็มีราคานะครับแล้วก็ บารมีหลวงพ่อกวยตอนนี้นะครับถือว่าดีมากนะครับนี่เลยแล้ววันเนี้ย เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะทำก็คือ รูปถ่ายบานแรกเลยที่ผมอยากตั้งใจทำเป็นรูปถ่ายบานนี้ นะครับพี่ๆเพื่อนๆโดนเก๊กันมาเยอะนะครับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube ผมลองบารมีปู่ทิมหรือช่องแฟนเพจผมลองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี นะครับนี่เลยนี่นี่นี่ รูปบานนี้นะครับก็หลายๆท่านเรียนรู้จากผมจากทาง YouTube ผมเนี่ย เริ่มต้นนะครับไม่กี่คนนะครับทุกวันนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่น ฝา sub นะครับ สองหมื่น ฝาก็ต้องขอขอบคุณพี่เพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยที่เข้ามากดติดตามช่องแดงผมหรือช่อง YouTube ผมง่ายๆเลยวันนี้เราจะมาเรียนรู้อีกรอบหนึ่งนะครับผมจะตั้งใจทำให้ใหม่นะครับจากปีหกแปดเลยนะครับวันนี้วันที่สิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับรอยเดือนสามนี่เลยอ่ะดู นี่นะครับง่ายๆ เรียนรู้ง่ายๆนะครับเรียนรู้ง่ายๆนะครับมาดูกัน อ่ะอย่างแรกนะครับดูใบหน้าหลวงพ่อให้ดีเลยนะครับนะผมจะเรียนรู้แล้วก็บอกจุดจ่ายตังเลยนะครับไม่ไม่อ้อมค้อมกันเลยเอานิดเดียว ได้ได้ใจฟาร์มเนื้อเนื้อที่เพื่อนเพื่อนจะได้ไปเช่าเป็นแล้วเอาคลิปเนี้ยเป็นตัวอย่าง คลิปผมแชร์ได้เลยนะครับฟังผมดีๆนะแชร์ได้เลย save ได้เลยนะครับเพราะผมถวายให้หลวงพ่อแล้วท่านใดอยากจะเอาเป็นคู่หรือจะเอาเป็นต้นแบบว่าแท้เก๊ดูกันยังไงนะครับเอาไปทำได้เลยนะครับแชร์ได้เลยและ save ได้เลยนะครับนี่เลยให้สังเกตใบหน้าหลวงพ่อสังกติแล้วก็ชื่อแล้วก็ตัวโค้ดนี่นี่ครับที่เรียกว่าโค้ด อ่าตัวปั๊มแล้วกันง่ายๆเลยหรือปั๊มที่เราเห็นให้เรารู้จักกันด้านหลังนะครับนี่เลยก็จะเป็นปั๊มนี้ ปั๊มมีกี่ปั๊มมีทั้งหมดปั๊มเดียวนะครับแต่แค่มีเขี้ยวกับไม่เขี้ยวครับมีเขี้ยวมีเขี้ยวเขี้ยวคืออะไรเขี้ยวตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเขี้ยวตรงนี้ เขี้ยวเกิดจากอะไรไม่ได้เกิดจากการที่กรรมการทำมันเกิดจากเศษที่อยู่ในบล็อกแล้วก็ติดอยู่ตรงนี้ทำเลยให้มีเขี้ยวรูปบานแรกๆจะไม่มีเขี้ยวรูปบานหลังๆอาจจะมีเขี้ยวนะครับผมบอกก่อนแต่ค่านิยมคืออะไรเด้งหน้าเด้งหลังแล้วก็มีเขี้ยวอ่าฟังผมดีนะรูปนี้ถือว่านิยมง่ายๆเลยนะครับถือว่านิยม อ่าคำว่านิยมนะครับถือว่าผมไม่รู้ว่าจำนวนจะสร้างเท่าไหร่แต่จำนวนที่สร้างเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น บานถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าถ้าจำไม่ผิด ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น หรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นนะโหนานมากแล้วนะครับตอนปีหกสามอ่าง่ายๆเลยนะครับนี่เลยแล้วก็รูปถ่ายเนี่ยมันเกิดจากตรงเนี้ยเมื่อไหร่ผมตอบไม่ได้นะครับเพราะกรรมการเขาก็ไม่รู้อ่านะครับนี่เลย ให้สังเกตใบหน้านะครับง่ายๆเลยองค์ประกอบดีๆให้สังเกตใบหน้าสีนี่แล้วก็ตรงศีรษะหลวงพ่อตรงนี้ จะมีลายน้ำที่ชัดเจนมากดูนะครับนี่นี่นี่ เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปอีกหน่อยนะครับทุกคนจะได้เห็นชัดๆนะครับคลิปนี้แชร์ได้เลยนะครับแชร์ได้เลยแชร์ได้เลยผมไม่ว่านี่ครับนี่จะเป็นลายน้ำเฉียงแบบนี้สีดำๆเห็นไหมครับสีดำๆจะเฉียงแบบนี้ ตามผมดีๆนะจะเฉียงแบบนี้ เฉียงแบบนี้เป็นลายน้ำจุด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 อ่าดูนะครับท่านใดที่เรียนรู้แล้วก็ดูใหม่ได้นะครับดูใหม่ได้ท่านใดที่ยังไม่เคยรู้ก็เก็บไว้ save เก็บไว้แชร์ได้เลยเห็นไหมครับนี่นี่นี่ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นลายน้ำแบบนี้ อ่าชัดเจนอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยผมจะเอียงซ้ายเอียงขวาให้ดูเห็นไหมครับนี่ชัดเจนแบบนี้ เห็นไหมครับและอีกที่หนึ่งให้สังเกตตรงนี้ ข้างใบหูนี่ นะครับข้างใบหูหลวงพ่อเนี่ยตรงนี้อ่าดู เห็นไหมครับเนี่ย จะมีเส้นขอบ เห็นไหมครับจะมีเส้นขอบ และอีกที่หนึ่งให้สังเกตดีๆเลยอีกรอบหนึ่งนะครับฟังผมดีๆนะ แววตาหลวงพ่อกับตรงคิ้วเนี่ยแววตาหลวงพ่อกับคิ้วเนี่ยในเม็ดตาเนี่ยจะมีเม็ดสีเม็ดสีอะไรก็เกิดจากการที่แม่สีของโรงพิมพ์นะครับที่เป็นจุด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 ดู ดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย อ่าแบบนี้ เห็นไหมครับจะเป็นเม็ดสีเลยถ้าท่านใดที่มีตัวแท้อยู่นะครับหรือมีอยู่ลองหยิบขึ้นมาดูนะครับลองหยิบขึ้นมาดูแล้วดูได้ตามผมเลยเห็นไหมครับแบบนี้ อ่าและอีกจุดจ่ายตังค์หนึ่งเลยนะครับจุดจ่ายตังค์เลยให้ดูสังเกตตรงคอตรงเนี้ยจะเป็นเม็ดสีที่เขียวส้มแดงอะไรต่างๆนาดีอยู่ตรงเนี้ยเยอะมากเพราะจะเป็นจุดดำของเม็ดสี อ่ะดู เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมจะเป็นเม็ดสีแบบนี้ แดงส้มเขียวต่างๆนาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเม็ดสีแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นตารางตารางขีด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 แต่ลายน้ำจะต้องเฉียงอย่างนี้ อ่าดูดีๆนะครับนี่นี่ดูดู เห็นไหมครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับก็อีกที่หนึ่งนะครับจุดจ่ายตังของรูปถ่ายปีหกสามนะครับปีหกสามเลยรุ่นนี้ให้สังเกตตรงปลายไม้ผมนะลายน้ำจะเฉียงแบบนี้เฉียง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 ดูปลายไม้นะเฉียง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 แบบนี้ ดูยังไงอ้าวดู เห็นไหมครับ อ่าดูตรงจุดดีๆมันจะจุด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 แล้วเฉียงเข้าหาสังกติ เห็นไหมครับเนี่ย นะครับจุดเริ่มต้นยังไงดูเห็นไหมครับจะเป็นเอียงขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่านะครับเป็นลายตารางผ้าแล้วก็เฉียงเข้ามาอย่างนี้ เฉียงเข้ามานี้ไม่เฉียงออกอย่างนี้นะเฉียงเข้ามาทางนี้เข้ามาหาสังกติ อ่าอีกที่หนึ่งให้สังเกตตรงชื่อฟังผมดีๆนะให้สังเกตตรงชื่อเนี่ย ชื่อจะเป็นตัวฟอนต์คมนะครับมีขอบเหลืองบางรูปก็ไม่มีไม่มีขอบเหลืองก็มีนะครับฟังผมดีๆนะจะเป็นลายน้ำที่สดสดแล้วก็ชัดเจนเห็นไหมครับนี่จะเป็นเส้นลายน้ำเห็นไหมครับนี่ อ่าเห็นไหมครับ อ่าง่ายๆนะครับนี่เลยนี่เลยและที่เพื่อนๆถามผมว่าเคี่ยวไม่เคี่ยวดูยังไงเอาดูเห็นไหมครับเนี่ยเคี่ยวตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าส่องตรงเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่าเห็นเห็นนะครับเนี่ย อ่าชัดเจนไหมครับนี่จะเป็นเขี้ยวตรงนี้ บางลูกก็มันจะไม่เป็นเขี้ยวก็มีนะครับไม่เป็นเขี้ยวก็มีนะครับต้องบอกก่อน เขี้ยวเกิดจากอะไรเกิดจากการที่การปั๊มนะครับปั๊มแล้วก็มีเศษขยะเข้าไปนะครับถ้าผมสัญชาตญาณตรงผมเองนะอันนี้ผมตอบให้ไม่ได้ว่ามันมันเกิดจากที่ผมพูดไหมแต่ทุกรูปแรกๆจะไม่มีนะครับจะไม่มีตรงนี้ อ่ะอีกที่หนึ่งพลิกเลยพลิกเลยนะครับการเลี่ยมกรอบผมไม่ขอเคสนะให้สังเกตตรงนี้ข้างใดข้างหนึ่งนะครับข้างใดข้างหนึ่งจะมีเม็ดสีข้างวิ่งยาวมาเลย นะครับเป็นเม็ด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 ข้างใดข้างหนึ่งนะครับมาฟังผมดี มันซูมเข้าไม่ได้นะครับมันซูมเข้าไม่ได้เพราะมันอยู่ลึก นะครับมันมันไม่เห็นนะครับท่านใดที่ที่มีอยู่ลองดู นะครับบางทีเกิดจากการเลี่ยมอย่างเงี้ยเลี่ยมมาขอบมันจะมีปิดขอบแต่ข้างใดข้างจะเป็นเม็ดสี ง่ายๆเลยจะเป็นเม็ดสีข้างใดข้างหนึ่งจะเป็นเม็ดสีนะครับนี่เลย ส่วนการเลี่ยมผมไม่ขอบอกว่ามันมีกี่เลี่ยมแต่ให้ดูตัวในกระดาษเนี่ยแท้อย่างเดียวนะครับให้ดูกระดาษเนี่ยแท้อย่างเดียวง่ายๆเลยนะครับใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีนะครับใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีเรียนรู้กับผมเนี่ยผมบอกให้เลยว่าจบ และเป็นอาชีพได้เลยนะครับเป็นอาชีพมหัศจรรย์นะครับท่านใดที่เรียนรู้อยู่นะครับนี่นี่นี่ นะครับเป็นเรียนรู้ได้นะครับแล้วก็ save ได้เลยนะครับ save ได้เลยนะครับท่านใดที่อยากจะ save ไว้ก็ save ได้เลยนะครับอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับแล้วผมจะบอกให้ปีหกสามมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกให้นี่ครับนี่แบบนี้ นี่นะครับใช้เวลาแค่สิบนาทีก็เป็นแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีครึ่งองค์ยันคู่ตะวันแล้วก็ นั่งเต็มองค์เดี๋ยวผมจะเป็นคลิปหน้าจะเป็นยันคู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube ผมลองบารมีหลวงทิมหรืออีกช่องทางหนึ่งช่องแฟนเพจผมท่านใดที่อยากจะเข้าช่องแฟนเพจผมก็พิมพ์ใน Google เลยนะครับพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับพิมพ์ใน Google ได้เลยก็จะเป็นลองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี นะครับพิมพ์ได้เลยนะครับในแบบนี้ นี่ครับที่ท่านใดที่เข้ามาแล้วจะแบบนี้ให้ดูนะครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับเนี่ย พิมพ์คำนี้เลยจะเป็นผมนะครับแล้วขึ้นมาตรงนี้ นะครับนี่ ผมจะแจกกิจกรรมให้ทุกอันนี้อันนี้วันวันวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่สิบหกที่ผมจัดกิจกรรมไว้เห็นไหมครับนี่ให้ทายเลขสามตัวบนบ้างนะครับพี่เทียนดาที่เจาะที่ที่โดนนะครับนี่นี่คนนี้คนนี้ที่โดนนะครับคนนี้นะครับเดี๋ยวขอปิดหน่อยครับนี่พี่พี่เพื่อนคนนี้เขาเขาทายเลขถูกผมก็แจกให้ฟรีเห็นไหมครับเนี่ยผมแจกให้ฟรีเลยจะส่งให้ฟรีนะครับจะส่งให้ฟรีเลยนะครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามนะครับแท้ทันนะครับเป็นรุ่นย้อนยุคแล้วกันออกจากวัดโฆสิตารามคือวัดหลวงพ่อเลยนะครับท่านใดอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยท่านใดอยากจะเจอผมนะครับพิมพ์ใน Google พิมพ์คำไหนพิมพ์คำว่าลองบารมีปู่ทิมหรือใน Facebook พิมพ์คำว่าลองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี พี่เพื่อนเพื่อนจะเจอผมในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยคลิปหน้าผมจะทำเป็นปีหกสามให้ก่อนนะครับลองมาเรียนรู้หลายๆท่านเป็นไปแล้วก็มีแต่ตอนนี้ศิษย์นุยานุศิษย์ของหลวงพ่อเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็จะมีสมาชิกที่ยังไม่เป็นก็วันนี้ก็ขอมาบอกเล่าเก้าสิบกับคนที่ยังไม่เป็นแล้วกันนะครับท่านใดที่เรียนรู้ก็เรียนรู้แล้วก็โชคดีไปนะครับเพราะว่าจะได้พระแท้พระเก๊พระเสริมได้ดูง่ายๆจะได้รู้เพราะมีทุกหย่อมย่านะครับท่านใดที่เป็นแผงจุลยุทธ์หรือจะเป็นแผงพระนะครับจะได้ไม่โดนหลอกศรัทธาหลวงพ่อต้องแท้ทันออกจากวัดโฆสิตารามวันนี้ผมลองบารมีปุถิมต้องขอจบไปเท่านี้คลิปหน้าเรามาเจอกันในช่อง YouTube ผมหรือช่องแฟนเพจผมลองบารมีปุถิม เอฟ ซี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยรูปนี้ก็เป็นรุ่นรุ่นคือนี่ครับนี่นี่นี่นะครับนี่เลยเมตตาสิบนะครับปีหกสามวันนี้ผมลองบารมีปุถิมต้องขอจบเป็นเท่านี้ อี พี หน้าเจอกันใหม่เป็น อี พี ที่สองของรูปถ่ายหลวงพ่อกวยปีหกสามรุ่นเมตตาสิบนะครับเมตตาสิบ นี้ผมรองบารมีต้องขอจบเป็นเท่านี้ สวัสดีครับ